นะวันที่ 22 ถึง 26 เมษายน 2566 เราจะมีค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมนะ พี่น้องท่านใดสนใจที่จะมาเรียนรู้ การเป็นหมอดูแลตัวเองนะค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมราชธานีอโศกจะจัดกันวันที่ 22 ถึง 26 เมษายน 2566 ณ ราชธานีอโศกตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะ ท่านใดสนใจนะก็สมัครได้นะ ท่านใดสนใจสมัครได้ที่เบอร์ 083 594 1941 083 594 1941 นะ061 585 9017 061 585 9017 นะ064 832 5381 064 832 5381 นะแล้วก็เบอร์ 095 774 5467 นะ095 774 5467 นะนี่แหละนะท่านใดสนใจ ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมณราชธานีอโศกนะวันที่ 22 ถึง 26 เมษายน 2566 ก็ เชิญนะณ ราชธานีอโศกตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นค่ายสุขภาพฟรีนะมาเรียนเป็นหมอดูแลตัวเองฟรีนะมาเรียนเป็นหมอดูแลตัวเองฟรี อาจารย์ จัดค่ายสุขภาพนะเนี่ยจริงๆก็เป็นพรรคสัมมาธิปไตยนี่แหละร่วมกับสถาบันบุญนิยมนะจัดทำค่ายสุขภาพกันนะร่วมกับมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยนะจัดค่ายสุขภาพให้กับพี่น้องนะประชาชนฟรีนะเราได้ช่วยเหลือผู้คนไปไม่ต่ำกว่า 300,000 ท่านแล้ว เราพบว่า 90% มีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยการแพทย์วิถีธรรมที่สามารถบูรณาการร่วมกับการแพทย์แผนอื่นๆได้ด้วยนะเน้นเป็นหมอดูแลตัวเองเป็นหลักและก็ถ้ามีความจำเป็นก็อาศัย การช่วยเหลือจากผู้อื่นนะเป็นรองนะนี่เป็นสัจจะเช่นนี้นะเอาท่านใดสนใจก็เชิญนะ เชิญสมัครได้นะ แล้วก็มีเอกสารมี QR code ต่างๆด้วยนะมี QR code มี นะ จุดลงทะเบียนจะมาลงทะเบียนที่ราชธานีอโศกก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรศัพท์มาสมัครก็ได้หรือจะมี QR code ก็ได้นะได้ทั้งนั้นเลยนะท่านใดสนใจก็เชิญนะ สามารถที่จะ สมัครเข้าค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมได้